หลักสูตรพืชศาสตร์ สอนให้นิสิตเข้าใจพืชในทุกมิติ ทั้งความรู้พื้นฐานและการประยุกต์เพื่อประสิทธิภาพในการผลิตพืช เรามั่นใจว่าการเรียนรู้ที่ดีต้องเริ่มจากความเข้าใจและการลงมือทำจริง การเรียนไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในห้องเรียนบรรยาย เรามีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย พร้อมเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ครบครัน เพื่อให้นิสิตได้ปฏิบัติ ทดลอง และพัฒนาทักษะของตนเอง เราสนับสนุนให้นิสิตต่อยอดความรู้สู่การคิดเชิงพัฒนา และพร้อมก้าวเข้าสู่การประกอบอาชีพในอนาคตอย่างมั่นใจ การปลูกพืชไม่ใช่เพียงการหว่านเมล็ด แต่คือกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยสำคัญของพืช ที่นี่นิสิตจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ดิน น้ำ ปุ๋ย สภาพแวดล้อม รวมถึงระบบการปลูกทั้งในแปลงและโรงเรือนสมัยใหม่ พร้อมเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ เพื่อพัฒนาและยกระดับการผลิตพืชอย่างมีประสิทธิภาพ เราพร้อมสร้างบัณฑิตที่มีทั้งความรู้ ความสามารถ และมีจิตสำนึกในการพัฒนาการเกษตร เพื่อเป็นพลังสำคัญของประเทศ ด้วยความเข้าใจในพืช และความรักในวิชาชีพ